พี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งให้ผลขมอยู่ข้างเงานี่พี่น้อง ปลาหัด เงานี่ มีกี่ดอกหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก โอ้ห้าดอกพี่น้องเนี่ย พี่น้อง ฝนตกเศร้ามาหายเผิงใส่ถุงจังมากับพี่น้อง อุ้ย ดีใจดีใจพอให้เราโง่หมู่หนึ่ง จะปากจะปาก เขาสีได้ยินเขาสีได้ยิน เนี่ยพี่น้อง นี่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 ละโงกหมู่หนึ่งโอ้ย โอ้ยมาได้คนเอ้ยเด้อ แต่พี่น้องให้ละโงกหมู่หนึ่งโอ้ยได้เก็บเป็นหมู่แล้วพี่น้อง มือว่านลิ้นสาววนมาได้พี่น้องบอล แต่พ่อพ่อ ยางขามานี่สามสี่รอบแต่พ่ออันนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดเห็ดเผึ่งหวานจ้ะพี่น้องอันนี้ นี่เห็ดเผึ่งหวานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเห็ดเผึ่งอันนี้ก็ออกกับพี่น้องนี่ อันเห็ดเผึ่งอันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง แง่เพิ่น อุ้ยพี่น้อง เห็ดละโงก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดละโงกน้ำกัน บ่เอาขากล่องมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาขากล่องมา อุ้ย นี่นี่ หนึ่งดอก นี่ดอกที่สอง สองดอก หมู่บ้านก็มาได้พี่น้องบ้านนี่พี่น้องว่า เออ สามดอกนี้จ้า อุ้ย สามดอกละจ้า นี่ดอกที่สี่ อุ้ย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 มานมานมาน เอาแต่ตามาว่าหมานพี่น้องเอาถุงมาผัดหมาน ดอกที่สี่นะคะ อู้ได้เก็บเห็ดเป็นหมู่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเป็นหมู่เด้อเด้อวันนี้ นี่ดอกที่ห้าว้าย โอ้ยโอ้ยยุ่งหลายพี่น้องบ่ได้เอาแนวความหนามาพร้อม นี่ดอกที่ห้า อุ้ยพี่น้อง โอ้ยห้าดอกครับพี่น้องห้าดอก ห้าดอกห้าดอก ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน ว่ามีอีกบ่ฮึ ว่ามีอีกบ่ฮึ นี่หาดอกซ้ำนี่บ่ฮึ โอ้ย ดีใจดีใจ ดีใจปีหกหกเจ็ดไปเก็บเห็ดละโงกเป็นหมู่เลยพี่น้องโอ้ย เป็นหมู่แล้วเอ้า เดี๋ยวสิไปหาต่อเพื่อใดอีกพี่น้องเนาะ เพื่อเอาใส่ถุงมันหมานพี่น้องเนาะ โอ้ยหมานอีดีหมานอีดี เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกพี่น้องเด้อบเลาะเบิ่งทางเท้านี่ล่ะบ่ไปไกลดอก ยุงมันหลายคนก็หลายหลายพี่น้องห้องลัดถีบพี่พี่น้อง เปียกคนนะพี่น้องนี่อืม ว่าสิว่ามาดอกเสด็จก็เอ้ยลองมาเบิ่งคนนะอันนี้ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดผึ่งแดงนี่พี่น้องนี่ ได้เฮ็ดผึ่งแดงนี่อืมสิเอาไปตลาดก็ ถุงสองถุงเอาไปพอมีแห้งพอเห็นหมู่ พอเดี๋ยวไปหาก่อนพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกก่อนพี่น้อง พี่น้องได้อยู่ได้บางหันพี่น้อง ได้อยู่ได้บางหันนี่เด้อนี่เด้อหนึ่งดอก ย่านคนคนกำลังย่างไปพอดีไปพอพอดีพี่น้องฟ้าวเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาฟ้าวโยนใส่ <laughs> ฟ้าวโยนใส่ถุงย่านเข้ามาแย่ง พี่น้องกินได้ได้ได้ไหมได้พี่น้องอยู่ได้ไหมเพราะอันเก่าได้นี่ ได้ไหมมากินได้ อืมนี่ ได้ไหม นี่จ้ะพี่น้องได้ไหม นี่ นี่หนึ่งดอก อืม เมื่อกี้ได้ไหมพี่น้อง นี่ได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดดอกพี่น้องอุ้ย คนย่างมาพอดีพี่น้อง อืม อัน คนย่างมาพอดีอัน ย่างมาทางเฮ็ดตัวนี้เกิดนะพี่น้องค่ะ <laughs> เย้นี่สาวบนแล่นว่าสั่นเขายินเสียงอึบอึบอึบเพิ่นว่าจะมาหยังฝ่าวไปเอาเฮ็ดยานเข้าเจ้ามาเอา ได้แปดดอกค่ะตัวนี้ครับพี่น้องได้แปดดอก ป้าที่สองนี่บ่ได้ทายให้หมู่เบิ่งพี่น้องเด้อย่านเขามาเอาก่อน <laughs> ฟ้าวว่าสั่น อุ้ยได้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่เอาใส่ถุงคือหมานแต่หมดนี่ อืมกินแค่ใส่ถุงนี่หมานอยู่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปตลาดอยู่ดอกนี่ เดี๋ยวบายบายไปตลาดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดตัดใส่ถุงก่อน โอ้ยพี่น้องบ้านก็มากับบ่ได้เบิ่งเห็ดละโงกแดงจนเฒ่าพุ่นพี่น้องป๊าด ละโงกแดงจนเฒ่าโอ้แต่อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องมึงแน่ เฒ่ามาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลายนึงพุ่นอ่ะ ปื้ย ว่านนี่สาวมันก็ย่างมาเด้พี่น้อง แต่บ่เห็นเออเนาะเพิ่นบังตาเนาะ เอ้าเก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน เก็บก่อนสิเอาไปเป็นเสือดอกบ่ยังดอกสิเป็นเสือสิไปปล่อย บ้านพุ่นละ อืม เดี๋ยวสิดอกนับเบิ่งสิได้จักดอกหนึ่งดอก สองดอก สามดอกแล้ว สี่ดอกห้าดอก ห้าดอกพี่น้อง เบิ่ง ได้บ่ ห้าดอกแล้วหกดอก หกดอกนี้ หกดอกก็เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบดอกพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดดอก สิบสองดอก สิบสองสิบสามดอกพี่น้องมันเปื่อยหมดละ นะหมดหมดเด้พี่น้องหมดเด้ สิบห้า สิบสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวสิบเจ็ดนี่เน่า หกอุ้ย สิบเจ็ด อืม ตัวนี้สิบแปด อืม ตัวนี้สิบเก้าป้าบ่เคยเก็บหลายปานนี้พี่น้องตัวนี้ยี่สิบ ยี่สิบดอกนี่ อืม ยี่สิบเอ็ดดอกนี่ เอ็ด ยี่สิบสองโอ้ ยี่สิบสาม ปาดยี่สิบสามล่ะ ตัวนี้ยี่สิบสี่ตัวน้อยๆนี่ ยี่สิบสี่ นี่ดอกจูมพี่น้อง นี่ดอกจูมดอกหนึ่ง โอ้ย สี่ยี่สี่ยี่สิบห้าคนนี้พี่น้องนี่นี่ โอ้ยผู้หลาโม ผู้หลาโมข่อยก็ใช้ได้ซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยเหลือเนาะ ยี่สิบสี่ดอกยี่สิบห้าดอก ยี่สิบหกดอกพี่น้องโอ้ย เบิ่งติล่ะ คือบ่พอย่ามหนุ่มๆเนี่ยเนาะ เงือดไปของเนี่ยว่านี่ เอาเก็บไปเฮ็ดเสื้อพี่น้อง